สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพลายเบนของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็เปิดทำการรับจองออเดอร์นะคะ ของแม่แม่ FC อีกนะคะ แม่แม่ FC ท่านใดที่ต้องการจะช่วยสนับสนุนค่าอาหารช้าง แล้วก็ที่จะทำโรงช้างนะคะ ก็ขอให้ท่านติดต่อมาได้นะคะ นี่ค่ะ เรามีผลไม้นะคะ ตะกร้าละ 50 คะแนนนะคะ ตะกร้าละ 50 คะแนนนะคะ หากแม่แม่ FC ท่านใดต้องการที่จะช่วยสนับสนุนน้องนะคะ ก็สั่งจองออเดอร์มาได้นะคะ ติดต่อได้ในช่องทางนี้นะคะ ของพลายเบนเรานะคะ ค่ะ ตะกร้าละ 50 คะแนนนะคะ ค่ะ เป็นชุดผลไม้นะคะ มีกล้วย มีอ้อย มีแตงโม มีข้าวโพด แตงกวา สับปะรดนะคะ ตะกร้าละ 50 คะแนนนะคะ ให้พลายเบนของเรานะคะ พลายเบนของเรานะคะ ตกงานมาจากภูเก็ตนะคะ เมื่อเกิดวิกฤตนะคะ โรคโควิดมาก็ต้องกลับมาบ้านนะคะ กลับมาอยู่บ้านนะคะ น้องก็จะแดดหน่อยนะคะ เราก็จะสู้ไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ หากแม่แม่ FC ท่านใดได้สั่งจองออเดอร์มานะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะในช่องทางนี้ แม่แม่ FC ท่านใดที่สั่งจองออเดอร์มา ทางเราขอขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ที่ท่านได้มีใจเมตตานะคะ ที่ช่วยสนับสนุนค่าอาหาร แล้วก็ที่จะทำโรงช้างให้พลายเบนของเราอยู่นะคะ ทางเราต้องขอขอบคุณมากๆ เลยนะคะ และแม่แม่ FC ที่ให้กำลังใจก็ดีนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดเรื่อยๆ เลยนะคะ ที่ติดตามในช่องของเรา เราก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆ นะคะ มีแรงสู้ต่อไปนะคะ ในวันที่ท้อแท้ เพราะว่าช้างตกงานนี้ก็กลับมาบ้านนะคะ เป็นปีแล้วตั้งแต่วันที่ 17 มีนา นี่ก็ครบกำหนดแล้วนะคะ แม่แม่ FC ได้ติดตามให้กำลังใจในช่องเรามาก็ขอขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยและท้อมากๆ นะคะ ทางครอบครัวพ่อควาญแม่ควาญแล้วก็พลายเบนของเรานะคะ รู้สึกดีใจและประทับใจมากเลยนะคะ ตะกร้าละ 50 คะแนนนะคะ เพื่อช่วยอาหารให้ช้างนะคะ พลายเบ็นนะคะ และก็จะทำร่มให้น้องอยู่นะคะ น้องจะได้ไม่ตากแดดตากฝนนะคะ เราก็เลยจัดให้แม่ๆ FC ได้จองออเดอร์นะคะ มีโครงการที่จะทำร่มให้น้องนะคะ แม่ๆ FC ใจบุญท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะช่วยสนับสนุนนะคะ ก็ติดต่อมาได้ในช่องนี้นะคะ ทางเราช่องเราทรัพย์น้อยนะคะ ไม่สามารถทำการไลฟ์สดได้นะคะ ก็เลยเปิดจองให้แม่ๆ FC ได้จองออเดอร์มานะคะ ในช่องทางการติดต่อนะคะ ในยามที่วิกฤตท้อแท้แบบนี้นะคะ เราก็ได้ทำการเปิดจองออเดอร์ให้พลายเบ็นของเรานะคะ ช้างต้องอิ่มนะคะ คนอดได้แต่ช้างอดไม่ได้นะคะ เขาต้องกินนะคะ วันหนึ่งก็กินเป็นตันเลยนะคะ ถ้าให้เขากินจริงๆ นี่คือเป็นตันเลยนะคะ เป็นตันก็อาหารก็เป็นมูลค่าเยอะนะคะ เป็นพันนะคะ คนอดแต่ช้างนี่อดไม่ได้นะคะ แม่ๆ FC ท่านใดนะคะ ได้ส่งคะแนนมาให้นะคะ ทางเราก็ขอขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ไว้ล่วงหน้านะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ออเดอร์ของคุณจินยนัทนะคะ ในตอนเช้านะคะ 100 คะแนนนะคะ เขาได้ส่งมาแล้วก็เมื่อวานนะคะ อีก 100 คะแนนนะคะ เราจะจัดเตรียมขอบคุณให้ในไอคลิปที่เราเปิดร้านนี่เลยนะคะ ในคลิปที่เปิดร้านเลยนะคะพ่อ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควาญเอาไปให้พลายเบ็นของเรานะคะ ทั้งของวันศุกร์แล้วก็วันนี้นะคะ คุณจินยนัทนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณจินยนัทค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ เป็นวันนี้สองตะกร้านะคะ สองตะกร้านะคะเราก็จะจัดป้อนให้แม่แม่ FC ได้ดูเลยนะคะ หากแม่แม่ FC ท่านใด ส่งคะแนนมาเราจะจัดทำในคลิปต่อไปให้ดูนะคะ เพราะทางเราทรัพย์น้อยนะคะ ก็เปิดทำการไลฟ์สดไม่ได้นะคะ จะรับจองออเดอร์ แต่เราจะป้อนให้เห็นเห็นเลยนะคะ ในทุกๆคลิปไปนะคะ คุณจินยนัทนะคะ100คะแนนนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC นะคะ คุณจินยนัทด้วยนะคะ คนละตะกร้าสองตะกร้านะคะ พอน้องได้มีหญ้าแล้วก็สำคัญคือเราจะทำร่มให้น้องนะคะ ถ้าได้คะแนนเยอะก็ จะทำให้น้องได้อยู่กว้างๆนะคะ ถ้าน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะทำร่มเป็นดอกเห็ดก็ได้นะคะ ให้น้องอยู่นะคะ ไม่อยากให้เขาตากแดดนะคะ นี่นะคะ ของคุณจินยนัทนะคะ100คะแนนนะคะสองตะกร้านะคะ ตอนเช้านี้นะคะได้ส่งมานะคะ กินเลยลูก อร่อยอร่อยนะคะ มีสับปะรด มีกล้วย มีแตงกวา มีอ้อยนะคะ แตงโม ข้าวโพดนะคะ หลายอย่างเลยนะคะ ขอขอบคุณคุณจินยนัทมากเลยนะคะ แล้วก็ของวันศุกร์นะเพาะ ของวันศุกร์ด้วยนะคะสองตะกร้านะคะ แล้วก็มาให้เขาดูนะคะ วันนั้นขอโทษขออภัยนะคะ ไม่ได้ดูชื่อนะคะ คุณจินยนัทนะคะ อีกสองตะกร้านะคะ100คะแนน นะคะ ได้นะคะ ค่ะพ่อควานของเราก็ได้ป้อนให้ดูนะคะ น้องได้กินนะคะเด็ดอร่อยเลยนะคะ ผลไม้หลากหลาย หลายอย่างเลยนะคะ ให้กินนะคะ ตะกร้าละ50คะแนนนะคะ ตะกร้าละ50คะแนน หากแม่แม่ FC ท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนค่าหญ้าหรือว่าทำบ้านให้น้องนะคะ ก็ติดต่อมาได้ในช่องทางนี้นะคะ หมดไปแล้วนะคะ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆ FC นะคะ ทุกท่านนะคะที่ได้ช่วยสนับสนุนมาตั้งแต่วันแรกเลยนะคะจนวันนี้นะคะ วันแรกถึงวันนี้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จทุกประการนะคะ ในทุกๆสิ่งทุกด้านนะคะที่ท่านหวังนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง ไงก็ขอฝากให้ท่านติดตามคลิปของเราและในช่องของเราไปเรื่อยๆนะคะ ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ให้กำลังใจนี้เราก็ดีใจมากแล้วนะคะ ได้เข้ามารับชมนี่ก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ อีกสองตะกร้านะคะ ในตอนเช้านะคะ คุณพัศวงศ์มีสุขนะคะ พัศวงศ์มีสุขนะคะ สองตะกร้านะคะ ตอนเช้านะคะ ได้จองออเดอร์มานะคะ 100 คะแนนนะคะ 100 คะแนนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านมีความสุข พัศวงศ์นะคะ มีสุข มีความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณนะคะ ในตอนเช้าได้จองออเดอร์มา 100 คะแนนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นะคะ ทางเราต้องขอขอบคุณนะคะ แม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเรามาตลอดนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่องพลายเบ็นนะคะ คนละ 50 คะแนนนะคะ ตะกร้าสองตะกร้า ขอบคุณค่ะ